สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จนเหมือนแบบว่าเราตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำอ่ะเหมือนเราจะหมดแรงแล้วอ่ะเราก็นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ ว่า เรายังไม่อยากตายเลยแบบช่วยด้วยเรายังไม่อยากตายเลยเราไม่อยากมาตายแบบนี้ เริ่มเล่าเลยนะคะทุกคนก็คือตอนนั้นเมื่อปี64อะทุกคน เราอะ มีแผนที่จะไปจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนก็คือแบบ มันเป็นช่วงโควิดอะทุกคนแล้วทีนี้ ก่อนหน้านั้นมันก็เลยไม่ได้จัดแล้วพอทีนี้พอโควิดซา แล้วเขามีปล่อยให้เที่ยวกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกะว่าจะจัดทริป จัดงานวันเกิดเพื่อนย้อนหลัง มีเรามีแฟนเราแล้วก็มีน้อง แล้วก็มีเพื่อนเจ้าของวันเกิดแล้วก็แฟนเจ้าของวันเกิดก็คือแฟนเพื่อน เราก็คุยกันนี่แหละว่า มึงแบบว่าจะไปจัดที่ไหนดีเหมือนแบบไปเที่ยวด้วยเอาบรรยากาศด้วย แล้วทีนี้ก็เลือกมา ไปกันไหมเพราะปกติก็จะไปกันทุกปีอยู่แล้ว ที่การอ่ะเพราะวันเกิดเราอะไรเงี้ยมันก็ไปทุกปีอยู่แล้ว และทีนี้เพื่อนก็เลือกมา2ที่แล้วก็อันเนี้ยเราที่จองอันเนี้ยคือเราเป็นคนเลือก ทั้งหมดมีทั้งหมด3ที่ที่เลือกมาว่าจะไปอันไหนดีแต่อีก2อันอะก็คือราคาสูงแล้วกิจกรรมอะไรอะก็คือไม่มีให้ทำทุกคน ก็เลยคุยกันว่า เอาอันนี้ไหมเพราะว่า กิจกรรมอันเนี้ย มีล่องเรือชมวัดแล้วก็พาไปดูวัดเก่าที่ จะมีอยู่บนเนินนะคะ แล้วก็ตอนเช้าจะมีตักบาตรก็คือของตักบาตรก็คือเขาจัดเตรียมไว้ให้ก็คือฟรีรวมกับค่าที่พักไปแล้ว แล้วคือตกหารกันอ่ะมันก็ไม่กี่บาททุกคน แต่ก่อนไปอ่ะเราก็ไม่ได้เช็คนะว่า เดินทางจากกทมจากบ้านอ่ะไปที่นู่นอ่ะมันกี่กิโลเพราะคิดว่าปกติไปที่ เรียกว่าเขื่อนศรีนครินทร์ก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะทุกคนที่เราเคยไปอ่ะนะ แต่พอ ก็จองอันนี้ไปมัดจงมัดจำเสร็จ ก็ ถึงวัน พอถึงวันก็เดินทางอะไรปกติก็ทำไมมันไกลจังวะแล้วพอมาดูแมพอะทุกคนแบบมันหลายร้อยกิโลมากอะ แล้วเดินทางเกือบไปสุด มันจะ ข้ามไปอีกประเทศหนึ่งประเทศพม่าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจอะทุกคน พอเดินทางแบบทางก็เปี่ยวทางก็อะไรแบบว่า มึงทำไมมันนานจังวะแล้วก็คุยเล่นคุยอะไรกันบนรถว่า แล้วเป็นอะไรอ่ะทำไมเหมือนแบบว่าพอมีงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันเกิดมึงวันเกิดกูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง ไปแต่การวะเลือกมา 3-4 ที่แม่งก็จบอยู่ แค่ที่การ เราก็เลยแบบตอบเพื่อนว่าหรือมึงแบบชาติที่แล้วตายที่การหรือเปล่าแบบแต่ว่าชาตินี้ไม่เอาแล้วนะ แล้วก็ขำกันบนรถ แล้วก็เดินทางไปพอใกล้จะถึงอ่ะพวก แฟนของเพื่อนแล้วก็น้องเราอ่ะปวดฉี่ ก็เลยแวะข้างทางที่เป็นป่าแบบ ป่าเลยอ่ะไม่มีรถผ่านเลยทุกคน ก็ให้มันไปฉี่แล้วทีนี้เราก็เป็นคนขี้แกล้งอ่ะทุกคนก็เลยบอกเพื่อนเราที่เป็นคนขับบอกมึงแบบเหยียบไปเลยเหมือนแบบให้แม่พวกแม่งวิ่งตามกัน2คน พอมันลงไปฉี่มันก็แบบเห็นเรากำลังแบบว่าขี่รถจะทิ้งมันกันมันก็วิ่งวิ่งตามแล้วก็ถ่ายคลิปยังถ่ายอันเนี้ยคลิปนี้มันยังอยู่ใน TikTok อยู่นะทุกคน แล้วพอถึงแล้วก็เร็วๆเร็วๆรีบวิ่งขึ้นรีบวิ่งขึ้นอันเนี้ยอีกประเด็นนึงที่เราคิดทำให้เขาอะตามเรามาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะเหมือนแบบว่าไปพูดว่าแบบมึงแบบขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเร็วๆรีบวิ่งรีบวิ่ง เหมือนแบบว่าไม่เราอ่ะไม่ได้ใช้ชื่อแบบทอยแพ็คเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปใช้แบบพวกมึงพวกมึงอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจไหม อ่ะเดี๋ยวต่อ EP 2นะคะ EP 2มาแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เพื่อนแวะฉี่ข้างทางเสร็จ ก็นั่งรถกันมาปกติไม่มีอะไรประมาณ 5 โมงเย็นก็ถึงที่พัก แล้วก็ขนของเข้าที่พักกัน แล้วก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวรีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะเดี๋ยวประมาณแบบ อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะจะมีคนเรือมารับพาเราไปล่องเรือชมวัดกันเพื่อนก็บอก เราก็เลือกกันว่าจะอยู่ห้องไหนมึงจะนอนห้องไหนเพราะเพื่อนอ่ะนอนกับแฟน2คน เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวกูเอาห้องขวาริมขวาละกันเราก็บอกว่างั้นกูเอาห้องนี้ก็คือห้องริมซ้าย พอเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ เจ้าของแพหรือเป็นพนักงานหรืออะไรสักอย่างอ่ะเขาเดินมาแล้วเขาก็ชุดมอญมาให้แล้วก็ ของใส่บาตรในตอนเช้ามาให้เราก็บอกว่าพี่เดี๋ยวพี่เอาวางไว้ตรงชั้นข้างห้องหนูก็คือห้องซ้ายใช่ไหมคะ วางไว้ห้องซ้ายได้เลยค่ะวางไว้ข้างห้องบนชั้นตอนเช้าจะได้ตื่นกันแล้วก็แบบหยิบกันไปแบบสะดวกสะดวกพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็พากันถ่ายรูปเพราะว่าวิวมันก็สวย ถ่ายรูปสักแป๊บนึงคนเรือก็นั่งเรือมารับแล้วก็ไปเพราะว่าถ้าจะแบบไปชมพรุ่งนี้เช้าก็คงแบบน่าจะตื่นไม่ไหวกันแล้วไหนจะแบบขึ้นไปถ่ายรูปกันอีกก็ไปนี้ละมึงไปเลย พอนั่งเรือไปพอเห็นวัดก็แอบตกใจอยู่นะแล้วก็แบบหลอนยังคุยกับแฟนแล้วก็เพื่อนอยู่เลยว่ามึง หลอนเนาะแบบทำไมแบบว่า แบบน่ากลัวขนาดนี้แล้วคนเรือค่ะคนขับอ่ะก็บอกก็เล่าประวัติว่าเนี่ยแบบเป็นมาแบบนี้แบบวัดหลายหลายร้อยปีนะเธอเนาะ วัดหลายร้อยปีเลยนะเหมือนแบบว่าที่มาจมแบบนี้เพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นวัดแบบปกติแต่เหมือนแล้ว
หมู่บ้าน
แล้วตรงเนี้ยก็เป็นหมู่บ้านของพวกคนมอญเอาไว้ให้แบบว่า แบบทำอาชีพทำหากินอะไรกันแบบปกติเลย เราก็ไม่ได้ฟังมากว่าเขาเล่าประวัติอะไรเราก็สนใจแค่ว่าถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรกัน
ประวัติอะ
เสร็จแล้วคนเรือก็พาเราไปจอดอีกวัดหนึ่งชื่อวัดอะไรเราจำไม่ค่อยได้ที่มันต้องเดินขึ้นเนินไปอ่ะมันวัดเนี้ยทุกคน
ขึ้นดิเปิด
แบบหลอนๆน่ะ เก่าๆเลยเสร็จแล้ว เขาคนเรือก็จอดแต่คนเรือรอที่เรือเรากับเพื่อนมีแค่5 คนใช่ไหม เราก็พูดกับเพื่อนว่าจะขึ้นไม่ขึ้นดีวะไม่มีคนเลยเหมือนแบบฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วอ่ะไม่มีคนเลยแต่มัน ไปก็ไปเพราะว่าเหมือนแบบมาแล้ว แบบข้างล่างมีแค่คนขายดอกไม้เนาะแค่1คน
แล้วก็ร้านปล่อยปลา
แล้วก็แบบพวกปล่อยปลาอะไรเงี้ย เราก็เดินขึ้นไปก็นับขั้นบันไดเล่นๆกับเพื่อนแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปกันพอขึ้นไป เจอก็แบบหลอนจริงว่ะแล้วก็รีบไหว้รีบกลับกัน ก็นั่งเรือกลับที่พัก เสร็จแล้วก็ไปตั้งของกินหมูกระทงหมูกระทะ เราก็รอเวลานั่งกินหมูกระทะรอเวลารอเป่าเค้กเพื่อน พอเป่าเค้กเพื่อนเสร็จแล้วเราก็บอกว่า เดี๋ยวเป่าเค้กเสร็จอ่ะเดี๋ยวกูว่าจะแบบนั่งเล่นสักแป๊บนึงเหมือนแบบเล็มๆหมูกระทะแป๊บนึงเดี๋ยวจะขอไปนอนแล้วนะเพราะว่าเพลียตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยเดินทางก็ต้องหลายกิโลหลายร้อยกิโลเพื่อนก็แอบบ่นๆนี่แหละว่าเอ้า นอนเร็วเกินอะไรเงี้ยแล้วว่าเดี๋ยวตอนเช้าเหมือนแบบว่าต้องตื่นไปถ่ายรูปข้างบนสะพานอีกนะ พวกมึงก็รีบกินแล้วก็รีบนอนกันก็ไม่ได้เซาซีเพราะแบบ หน้าก็ง่วงจริงแล้วอ่ะก็ไปนอนไปนอน แต่ก่อนที่เราจะเข้านอนเราก็บอกแฟนแล้วว่าเดี๋ยวเราจะนอนริมขวาสุดนะก็คือ ทางเดินเข้าเดินออกที่ติดกับประตูกระจกส่วนแฟนเราให้เขานอนกลางส่วนน้องผู้ชายอ่ะให้นอนซ้ายสุดก็คือติดกับ ห้องน้ำก็โอเคตามนี้ น้องเราก็เลยบอกว่า พี่แต่ผมอ่ะมีสาวนะมีเด็กคุยอยู่ที่สังขะผมขอพามานั่งเล่นที่นี่ได้ไหมเราก็เลยบอกว่าโอเคเอามาสิไม่ได้ซีเรียสอะไรเอามา เดี๋ยวไปต่อ EP 3กันนะคะทุกคน มาต่อ EP 3กันเลยนะคะทุกคนใกล้จะจบแล้ว หลังจากที่เราแบ่งที่นอนกับแฟนแล้วก็น้องไปเนาะว่านอนตรงไหนเรานอนตรงไหน ตอนเช้าเราก็มาถามเพื่อนกับแฟนอีกทีนึงว่า มึงเมื่อคืนอ่ะมึงเข้านอนไปกันตั้งแต่ตอนไหนเพื่อนกับแฟนก็บอกว่า เข้านอนประมาณเที่ยงคืน แต่ของที่กินกันน่ะยังไม่ได้เก็บนะกะจะเก็บตอนเช็คเอาท์กะจะเก็บกันตอนเช็คเอาท์อีกทีนึงก็คือพวกเตาหมูกระทะปิ้งย่างอ่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าพวกเหล้าพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกขวดพวกแก้วอ่ะก็คือวางเกลื่อนแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้วางเกลื่อนทางเดินที่จะเดินไปทางด้านหลังแพทุกคนวางปิดไว้หมดเลยนะ แล้วก่อนจะเข้านอนอ่ะเพื่อนเราก็มาส่งแฟนเราใช่ไหมว่ามึงประตูอ่ะปิดดีๆนะ ล็อกกลอนให้ดีเพราะว่า ประตูอ่ะมันเป็นบานเลื่อนใช่ปะแต่ประตูอ่ะมันเปิดปิดยากมากเหมือนแบบต้องใช้แรงเยอะๆเลยอ่ะแบบ เหมือนมันฝืดอ่ะทุกคนต้องแบบใช้แรงกว่าจะแบบว่ากว่าจะเปิดกว่าจะปิดได้อ่ะ แต่แฟนเราก็บอกว่าก็ปิดดีแล้วแล้วก็ลองเปิดแล้วก่อนจะนอนอ่ะก็คือปิดแบบปกติไม่ได้แบบอะไรเลยแล้วก็ปิดมุงปิดม่าน เสร็จแล้วเราก็นอนใช่ไหม หลับไปไม่รู้ว่าประมาณตอนไหนอ่ะเหมือนเรามาฝัน เหมือนฝันแหละเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วอธิบายไม่ถูกเหมือนกันทุกคน เหมือนฝันว่า มีผู้หญิงมาเรียกแต่เสียงผู้หญิงคนนั้นน่ะคือเสียงของเพื่อนเรา มาบอกว่า ตื่นตื่นตื่นได้แล้วตีสองแล้วพูดย้ำประมาณ3 ครั้งอะว่าตื่นตื่นตื่นได้แล้วตีสองแล้ว ตื่นตื่น ตื่นได้แล้วตีสองแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสิ แล้วก็พูดต่อว่าแบบ มึงนอนน่ะมึงไหว้ขอเจ้าที่หรือยัง ในความรู้สึกเราอ่ะเหมือนเราอ่ะลุกขึ้นมายิ้มให้ ยิ้มแบบเนี้ย เหมือนแบบลุกขึ้นมายิ้มเหมือนแบบ <laughs> อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้สึกตัวเลยทุกคนแล้วก็จำความฝันต่อไม่ได้ว่าตัวเองอะพูดอะไรต่อรู้ตัวอีกทีนึงก็คือตัวเองอะ ได้ยินเสียงว่าตุ้มแล้วตัวเองอะอยู่ในน้ำ ในความรู้สึกตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่าเพื่อนกับแฟนอะแกล้งเราหรอแล้วทำไมถึงแกล้งเราแบบนี้ รู้ก็รู้อยู่ว่าเราอะว่ายน้ำไม่เป็นทำไมถึงแกล้งแบบนี้ แล้วเราอะก็ผุดผุดโผล่อยู่อย่างนั้นน่ะจนแบบ พอแบบ ขึ้นมาอยู่เหนือน้ำก็เห็นว่ามันมืดมืดมากในความคิดอะมันเป็นแบบว่า เสี้ยวนาทีจริงๆเหมือนแบบว่าเวลามันไวมากๆแต่เหมือนแบบว่ามันเป็นร้อยความคิดเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราใครเอาเรามาโยนเพื่อนแกล้งหรอแล้วทำไมเพื่อนถึงไม่ช่วย แบบแล้วทำไมปล่อยให้เราอยู่แบบนี้แล้วเพื่อนไปไหนเพราะเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเพื่อนอะเข้าไปนอนแล้ว แล้วเพื่อนไปไหนแล้วแบบ แล้วจะลอยไปยังไงจะมีขอนไม้จะมีกิ่งไม้ให้เราจับไหมแล้วเราว่ายน้ำไม่เป็นเราจะทำยังไงให้มันไม่จม เราก็ผุดผุดโผล่โผล่แล้วก็แบบได้แต่ตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แต่ทุกอย่างมันก็เงียบอะทุกคนเพราะว่ามันตี 2แล้วอะไม่มีใครช่วยเรามันแบบเงียบหมดแบบมืดไปหมดเลย จนเหมือนแบบว่าเราตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำอ่ะเหมือนเราจะหมดแรงแล้วอ่ะเราก็นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ ว่า เรายังไม่อยากตายเลยแบบช่วยช่วยด้วยเรายังไม่อยากตายเลยเราไม่อยากมาตายแบบนี้มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่แบบที่เรายังไม่ได้ทำแบบพ่อกับแม่ช่วยหน่อยเหมือนแบบ แล้วก็นึกถึงปู่เราอะนับถือปู่พญานาคเราก็นึกถึงปู่แล้วเหมือนมันเป็นแรงสุดท้าย ที่เรามีอ่ะ เหมือนแบบถ้าวันนั้นมันไม่มีท่อแป๊บสีฟ้าที่เราไปตะกายแล้วจับโดนอ่ะทุกคนเราก็ น่าจะตุยอ่ะ เขาว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นคนกลัวน้ำมากแต่ชอบไปนะชอบไปการ เราก็ตะกายไปจับไอ้ท่อแป๊บที่เราลงไว้หน้าช่องอ่ะรูปอ่ะแล้วก็ไปตะกายไปจับเสร็จแล้วเราก็ จะขึ้นได้แต่สักพักหนึ่งมันก็ตกลงไปอีกเราก็จุ้มลงไปในน้ำอีก เสร็จแล้วพอเราตกลงไปในน้ำอีกเราก็แบบพยายามที่จะแบบว่า ไปจับท่อแป๊บนั้นอีกแล้วเราก็แบบใช้ขาตะกายแล้วก็แบบว่าเอนตัวแล้วก็ปีนขึ้นมาทุกคนตอนเราปีนขึ้นมาเรายังงงอยู่ในเลยนะว่าตัวเองอะ มาอยู่ตรงไหน เรายังจำไม่ได้เลยว่าเราอะมาตกข้างหลังแพเราจนเราอะเดินไปทางขวา เดินตรงไป แล้วเรามาดูเอ้านี่มันห้องเรานี่นา เดี๋ยวมาต่อ EP 4กันนะคะทุกคน
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ